สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี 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 ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สองนะคะ วันที่สอง อ่าเราจะเรียนรู้เรื่อง สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งอ่าก่อนที่เราจะเรียน คุณครูจะให้เด็กๆทายก่อน ใครตอบได้เตรียมยกมือนะคะ ยังไม่ได้ถามเลย เตรียม อะไรเอ่ย มันเป็น รูป สีทอง อ่ายังไม่ถูก อยู่ในกล่องวงลีลี มันเป็นสีทอง อยู่ในกล่องวงลี อ่ายกมือ อ่า น้องเฟิร์น อะไรคะ ยืนขึ้น ยืนขึ้น
ดัง
อ่า ใครจะตอบอีกผู้ชาย อ้าวไกรสอนยืน อะไรครับ ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ
ๆถูกไหม
อ่า นั่งลง ปรบมือให้เพื่อนก่อนอ่าถูกต้องนะคะ ไข่คือของเหลวสีทองที่อยู่ในกล่องรูปวงรีนะคะ กล่องรูปวงรีก็เหมือนรูปไข่นะคะอ่าเขาเรียกว่าไข่อ่าพูด ขอไอไข่ไม่เอกไข่
ขอไอไข่ไม่เอกไข่
อันนี้เป็นสีขาว เป็นไข่ชนิดหนึ่งนะคะ จากที่เราได้เคยเรียนรู้ไปแล้วนะคะ มันเป็นสีทองอยู่ในกล่องรูปวงรีใช่ไหมคะอ่าเสร็จเราเคยรับประทานกันไหมคะ เคย ในชีวิตประจำวัน เราเรียนรู้ว่าไข่มีเปลือก มีอะไรอีก สี เอ่อ มีเนื้อไข่ แล้วก็มี มีอะไรคะ มีไข่แดงกับไข่ขาว ใช่ไหมคะ อ่า จาก จากที่เราเคยเรียนมาแล้ว นักเรียนเคยทานอะไรบ้างจากไข่ เคยทานอะไรบ้างคะ เออ ไข่แดงใช่ไหมคะ เนี่ย ไข่แดง ไข่แดงที่อยู่ตรงกลาง เราเคยรับประทานอาหารจากไข่มาบ้าง อาหารอะไรเอ่ยที่เด็กๆเคยทานอีก ในภาพนี้อ่ะวิษณุตอบ วิษณุยืนขึ้นอ่าตอบไข่อะไรครับ
ยืนขึ้นวิษณุ ตอบดิ
เคยทานไข่อะไรครับ เคยทานไข่อะไรนะครับ
ไข่อะไรตอบคุณครูแอน
พูดดังๆครับไข่อะไรครับ
ไข่ดาว
ไข่ดาวปรบมือให้เพื่อนหน่อยไข่ดาว
ไข่ดาว เอ อ
อ้าวต่อไป เด็ก น้องเมย์อ่ะน้องเมย์ยืน น้องเมย์ยืน ไข่อะไรคะที่เคยทาน
เออไข่
ไข่แดง ไข่อาหารที่เป็นอาหารลูก เคยทานอะไรคะ
ไปทานอะไร
ไข่อะไรลูก ไข่ดาวไปแล้ว มีไข่อะไรอีกเนาะคิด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 ไข่อะไรเนาะคิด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 
ไข่อะไร
ไข่อะไรเนาะกินเกือบทุกวันเลย ไข่อะไรเนาะ
ไข่เจียว
เอ
เออเก่งมาก
อไข่เจียวนะคะ ไข่เจียว ไข่เจียว แต่วันนี้ ไข่เจียวอันนี้ยัดไส้ด้วย เขาเรียกว่าไข่ยัดไส้พูดดิคะ
ไข่ยัด
ไส้
ไข่ยัดไส้
ไข่ยัดไส้
เออ เรามีหมูสับอยู่ข้างในนะคะ อ่า เด็กชายไกรสอนมานี่ เมื่อกี้ เมื่อกี้เด็กชายวิษณุบอกกิน
นั่งลงค่ะ
นั่งลง อ่านั่งข้างๆ
นั่ง
เด็ก เด็กหญิงเฟิร์นมานี่ อ่า
นั่งลงต้นกล้านั่งดีๆ
ไข่อะไรคะเนี่ย
ไข่ดาว
ไข่ที่น้องเมย์บอก ไข่ยัดไส้อ่ะนั่งลง
ไข่ยัดไส้
ชูให้เพื่อนดู ชูให้เพื่อนดูสวยๆหล่อๆ
วางดีๆ
จับ จับกระดาษ เอาวางที่หน้าอก วางหน้าอก อ่า ไข่ดาวกับไข่ยัดไส้ อ่ะ เคยทานไข่อะไรอีก เคยทานไข่อะไรอีก
ไข่ตุ๋น พะโล้
ไหนใครตอบ
ไข่อะไร
ไข่ ไข่อะไรคะน้อง อ่ายกมือค่ะ ยืน ยืนขึ้น
ยืนขึ้น
ไข่อะไรคะ
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น อ่า นั่งลง ไข่อะไรอีกอ่า
อะไรอีก
น้องปัน ไข่อะไรครับ
ไข่พะโล้ครับ
ไข่ดาว อ่า อ้าว ต่อไปคนต่อไป ชัยยุทธ อ่ะ ชัยยุทธยืน ไข่อะไรครับ
ไข่ต้มครับ
ไข่ต้ม อ่ะ ปรบมือให้ชัยยุทธหน่อย อ่า นี่ ไข่ต้มไข่ต้มมันก็จะมีสีเหลืองใช่ไหมคะ
ไข่ต้มเห็นไหม
เออ แล้วก็เปลือกข้างนอกสีขาวนะคะ ไข่ต้มนะคะ เอาพูดไข่ต้ม
ไข่ต้ม
มีสามอย่างแล้ว ไข่ดาว
ไข่ดาว
ไข่ยัดไส้
ไข่ยัดไส้
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
มีสามแบบแล้วนะคะ อ้าว อีกสักอย่างหนึ่ง ชอบมากๆเลยที่มีน้ำสีดำๆ
ไข่อะไร
ไข่อะไรคะ
ไข่พะโล้
เออ เปาเปายืนขึ้น เปาเปาตอบ ยืน ตอบไข่อะไรลูกพูดดังๆ
ไข่พะโล้
อ่า ถูกไหมคะ อ่า ปรบมือให้เปาเปาหน่อย ไข่พะโล้ อ่า เปาเปา หันหน้าไปให้เพื่อนดู จับกระดาษ อ่า นั่งลง
นั่งลงถือกระดาษดีๆถือกระดาษ
อ่า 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 ดูให้เพื่อนๆดู
ไข่
อ่า โอมาถือ
ชื่ออะไรนะไก่สอนถือดีๆสิคะ
นะ ไกสอนถือหล่อๆหน่อยโอมานั่งนี้
เออถือให้มันโอเคหน่อยแหม
อ่า ให้เพื่อนๆดู
เดี๋ยวไม่ออกทีวี
ไอ้ไม่ไข่ต้ม
อ่า ยกตัวอย่าง ไข่อาหารจากไข่ ไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่ยัดไส้ และไข่
พะโล้
ไข่พะโล้ สี่อย่างนะคะ อ่า ไปนั่งที่ ตบมือให้เพื่อนหน่อย อ่า ช่วยคุณครูถือนะคะช่วยคุณครูถือ
ถอยไป ถอยถอย
อ่า ต่อไปนะคะยังมีอาหารไข่อีกนะคะอาหารไข่นี้ สามารถทำขนมหวานได้นะคะรู้จักไหมคะ
ไข่หวาน
เออขนมหวานมันแอบซ่อนอยู่ในนี้แหละเป็นขนมหวานที่มีสีทองนะคะหนึ่ง สองสามอ่า ขนมหวานของไทยๆของเรานั่นเองอ่าอย่างที่หนึ่งทองหยิบพูดดิคะทองหยิบ
ทองหยิบ
อย่างที่สองทองหยอด
ทองหยอด
อย่างที่สามฝอยทอง
ฝอยทอง
ชนิดที่สี่เม็ดขนุน
เม็ดขนุน
อ่าสี่ชนิดนี้ทำมาจากไข่
ขนมชอบมาก
เออเขาเอาไข่สีเหลืองๆไป ทำเป็นขนมหวานนอกจากอาหารคาวแล้วก็เป็นขนมหวานได้อันนี้คือตัวอย่างที่เราเคยทำแต่วันนี้
ไม่คุย
เราจะทำยังไงเนาะให้ไข่เนี่ยมันเก็บได้นานๆทำไงดีคะ เอาไปทำอะไรดี
แช่ตู้เย
เอ็
น
อแช่ตู้เย็นปรบมือให้น้อยหน่อย อ่าน้อยพูดใหม่เอาไปทำอะไรคะ
แช่ตู้เย็น
น้อยบอกว่าเอาไปแช่ตู้เย็นทำอะไรอีกคะจะเก็บนานๆทำไงดี
เก็บนานๆไปทำอีก
ทำไงดี
แช่ตู้เย็น
แช่ตู้เย็นไปแล้วเอาไปทำไงดี
รู้แล้วทำอะไรอีก
ต้ม
ฮะเอาไปต้มเอาไปทำอะไรอีก
เอาไปทอด
เออเอาไปทอดให้มันเก็บนานๆหลายๆวันเลยเป็นเดือนเลยทำไงดี
ทำอะไร
เอาไปตุ๋น
ทำไงดี เอาไปตุ๋นเอาไปผัดเอาไปทำอะไรอีก
เอาไปผัดกับข้าว
ฮะ
แล้วก็ใส่ข้าว
เออใส่ข้าวด้วยแต่คุณครูมีวิธีใหม่เขาเรียกว่าเอาไปทำไข่เค็มนะคะเออเด็กๆเคยเห็นที่ตลาดไหมคะ อ่าพูดดิคะไข่เค็ม
ไข่เค็ม
แสดงว่ามันต้องเป็นยังไงมีรสเค็มแน่ๆอ่ะอีกชนิดหนึ่งไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้า
เออสีเหมือนกันไหมคะ สีไม่เหมือนกันเพราะไข่เค็มสีขาวไข่เยี่ยวม้าสีชมพู เขาใส่สีไว้เป็นการถนอมอาหารการถนอมอาหารแปลว่ารักษาให้ไข่อยู่ได้นานนานนะคะอ่ะจากการที่เราเคยเห็นตามท้องตลาดคุณแม่เคยซื้อให้ทานคุณครูก็จะสาธิตให้ดูนะคะอ้าวจากไข่เป็ดรู้จักไข่เป็ดไหมลูก เออไข่เป็ดก็มาจากสัตว์ปีกชนิดหนึ่ง ชื่อว่าเป็ดเป็ดออกลูกมาเป็นไข่ สีขาวไม่เหมือนกับไข่ไก่นะคะอันนี้สีขาว จากที่เราไปซื้อที่ตลาดมันยังไม่สะอาดทำยังไงดี เออเอาไปเช็ดเอาไปทำอะไรอีกเอาไปล้าง ต่อไปคุณครูจะสอนสาธิตการถนอมอาหารชนิดหนึ่งนะคะ เรียกว่าไข่เค็ม ก่อนเราจะรู้จักไข่เค็ม เรามาร้องเพลงไข่กันก่อนนะคะ แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน หนึ่งวันได้ไข่หนึ่งฟอง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง
ไข่วันละฟอง
แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน สองวันได้ไข่สองฟอง อ่าช่วยกันร้อง แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง
ไข่วันละฟอง
แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน สามวันได้ไข่สามฟอง สมมุติได้สามฟองแล้วนะคะ เราไปตามท้องตลาด ก่อนที่เราจะทำไข่เค็ม เราไปซื้อมา เป็นไงครับไกสอน ไข่มันสวยหรือยัง
สวย
สวย แต่มันสะอาดไหมลูกบุญใส มันสะอาดไหมคะดีดี้ ไม่สะอาด เราต้องทำยังไงครับ ดอนผา
เอาไปเช็ด
เอาไปทำอะไรครับ เอาไปล้าง อีคิวไปทำอะไรดีครับ
แช่น้ำ
เออล้างน้ำ ล้างให้สะอาด ผึ่งลมให้แห้ง เสร็จแล้ว คุณครูก็จะนำโหล อันนี้เขาเรียกว่าโหลแก้วนะคะ พูดสิคะโหลแก้ว
โหลแก้ว
อ่า มีโหลแก้ว มีไข่เป็ดที่เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่เป็ดต่อไป อันนี้อยู่ในกล่องสีชมพู คุณครูนำเกลือนะคะ ไปต้ม อ่า ไปต้มนะคะ มันจะเป็นน้ำสีใสๆนะคะ น้ำใสๆ พูดสิคะ น้ำเกลือ
น้ำเกลือ
คุณครูเอาเกลือใส่ถ้วยนะคะ ตวงใส่ถ้วย ตั้งไฟ เสร็จแล้วก็คน คน คน คนให้มันละลาย ละลายจนกลายเป็นน้ำใสๆเนี่ย น้ำใสๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้มันเย็น ถ้าเกิดเราให้มันร้อน ไข่ของเราก็จะสุก จะไม่เป็นไข่เค็มนะคะ เอ่อ การที่เราทำไข่เค็ม ล้างไข่ให้สะอาด ผึ่งลม นำขวดโหลมาใส่ไข่ อ่า ช่วยกันนับ หนึ่ง วางลงไป สอง วางลงไป สาม วางลงไป สี่ วางลงไป ห้า ค่อยๆเบาๆ หก เรียงให้เรียบร้อย เจ็ด
แป
แปด เก้า
สิบ
สิบ สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสอง
สิบสาม
สิบสาม
สิบสี่
สิบสี่
สิบห้า
สิบห้านะคะเรียงให้เรียบร้อยเสร็จหมดชามเลยนะคะสิบห้ามีหนึ่งกับ สิบห้ามีหนึ่งกับ อ่าสิบห้าฟอง น้ำเกลือนี้ใส่ในถ้วยเอาไปเคี่ยวเอาไปคนให้ละลายจนมันเดือด ไข่สิบห้าฟองใส่ขวดโหล นำน้ำเกลือที่ตวงเรียบร้อยแล้วหนึ่งถ้วยครึ่งนะคะเกลือเสร็จแล้วนำน้ำเกลือเทลงไปนะคะเทลงไปให้มันท่วม ใส่ลงไปในไข่เป็ดของเรานะคะ จนท่วม ไข่มันเป็นยังไงลูกไข่มันเป็นยังไงเออมันลอย เนี่ยมันลอยขึ้นมาแสดงว่า ไข่ดิบ กับน้ำเกลือเป็นยังไงคะมันจะ ลอยขึ้นไป เออเราจะทำยังไงดีอ่ะให้มันอยู่ในน้ำได้ ทำยังไงดี
ไงคิดคิดคิด
อ่า เออคิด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 ทำไงดีทำไงดี ฮะ
ใส่น้ำเปล่า
ใส่น้ำเปล่าทำไงอีก
น้ำเปล่าอยู่ในไหน
ทำไงอีก
ใส่ในถุง
คุณครูแอนก็เตรียมน้ำเปล่าใส่ลงมาในถุงพลาสติกแล้วก็รัดหนังยาง แล้วก็เอาไปวางนี่วางบนไข่ เออนี่ ให้ไข่มันทำไม
ให้ไข่ทำอะไรลงไป
จม จมลงไปนะคะเออ เสร็จแล้วก็ทับไปอีกนะคะจมยังคะจมยัง อ่าจมแล้วจากไข่เป็ดใส่น้ำเกลือมันลอยขึ้น แสดงว่าไข่กับเกลือมันเป็นปฏิกิริยากันใช่ไหมคะกับน้ำเกลือมันก็ลอยขึ้นนี่ทับให้มันจม เสร็จแล้วคุณครูก็จะเอา เอาของมาปิดนะคะตอนนี้คุณครูก็ มีอุปกรณ์ก็คือจานนะคะเอาจานปิดไว้ก่อน ปิดให้สนิท นี่เสร็จแล้วเราก็จะใช้เวลา สิบห้าวันวันนี้วันที่เท่าไหร่คะสองนับไปสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบสี่สิบห้า
สิบเจ็ดมีหนึ่งกับเจ็ดวันที่สิบเจ็ดเราจะเอาไปต้มนะคะดูซิว่ามันจะเหมือนที่ตลาดไหมเนี่ย เนี่ยมันจะเหมือนแบบนี้ที่ตลาดไหมเนี่ยสิบห้าวันเราจะไปต้มในน้ำเดือดเข้าใจไหมคะ อ่าแล้วเรามาดูกันที่ว่าพอเราต้มเสร็จแล้ว แล้วเรามาดูซิว่าเนื้อข้างในมันจะเหมือนที่ตลาดไหมเหมือนที่เรากินที่บ้านไหม เออเหมือนไหม อ่า อันนี้ก็เป็นไข่เยี่ยวม้าเป็นการถนอมวิธีรักษาไข่อีกแบบหนึ่งแต่คุณครูสาธิตให้ดูไข่อะไรคะไข่เค็มดูสิคะไข่เค็ม
ไข่เค็ม
อ่าไข่มีประโยชน์ก่อนที่จะจบวันนี้เรามาพูดประโยชน์ถึงขอไข่กันก่อนอ่ะพูดขอเอ๋ยขอไข่
ขอเอ่ยขอไข่
ไข่เป็ดไข่ไก่
ไข่เป็ดไข่ไก่
ไข่ปูไข่ปลา
ไข่ปูไข่ปลา
ล้วนมีประโยชน์
ล้วนมีประโยชน์
ไม่มีโทษต่อกายา
ไม่มีโทษต่อกายา
ทุกคนนำมา
ทุกคนนำมา
ทำอาหารเอ่ย
ทำอาหารเอ่ย
อ่าไข่มีประโยชน์ทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่อ่าจบแล้วขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณค่ะคุณครู